ครับผมเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องชายเรื่อยเปื่อยอยู่นะครับ เข้ามาดูแลกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชายเรื่อยเปื่อยด้วยนะครับผม ก็ตามคำขอครับ เอฟ ซี ที่บ้านนะครับ บอกว่าชายเรื่อยเปื่อยทำเมนูเกี่ยวกับหน่อไม้ดองพองล้อนะครับ ก็วันนี้ก็นำเสนอให้เลยนะครับ ตามคำขอนะครับ วันนี้ชายเรื่อยเปื่อยก็จะมานำเสนอเมนูกับข้าวพื้นเมืองเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาทำมา คั่วหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่นะครับ มาดูกันเลยครับ วิธีการทำจะทำยังไงครับ ง่ายๆนะครับ ดูกันเลยนะครับผม ครับผมทีนี้เรามาดู วัตถุดิบนะครับ ในการทำ คั่วหน่อไม้ส้มนะครับ สำหรับน้ำพริกก็จะมีส่วนประกอบของพริกแห้งนะครับ กระเทียม ขมิ้นนะครับ ปลาร้าบดนะครับ แล้วก็ ชูรสนะครับ ตรงนี้ก็คือ หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มนะครับ ติดต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มสุกละ ตรงนี้ก็เนื้อไก่นะครับผม เดี๋ยวโขลกน้ำพริกแป๊บหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ผมก็โขลกน้ำพริก เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของน้ำพริกนะครับ จะออกเหลืองๆนะครับ เพราะเราใส่ขมิ้นลงไปตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ครับตั้งกระทะไฟอ่อนนะครับ คั่วพริกลงไปก่อนนะครับ คั่วให้มันหอมเลยนะครับ คั่วจนกลิ่นปลาร้ามันจะหายนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นใส่ไก่ลงไปครับ เนื้อไก่นะฮะ ลงไปคั่ว คั่วกับน้ำพริก จนไก่สุกนะครับ ไก่สุกแล้วนะครับ เอาหน่อไม้ดองลงไปเลยนะครับ หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มครับ อันเดียวกันนะครับ ภาคเหนือห้องหน่อไม้ส้ม นะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวหยอดน้ำลงไปนิดนึงนะครับ ขั้นตอนตรงนี้นะครับ ผมก็ใส่ผงชูรส ไปในน้ำพริกแล้วนะครับ ผมบัดใส่น้ำปลาบัดใส่เกลือนะครับ เพราะว่า ไอ้หน่อไม้ส้มเนี่ยมันมีความเค็มอยู่ในตัวละนะครับ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินนะครับ กินบะล้ำเนาะ หลังจากนั้นก็นี่ครับใบมะกรูดครับ ใส่พัดลงไปตัวนะฮะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวเซตผมตักลงจานให้ดูนะครับผม นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดลงจานครับโรยหน้าด้วย ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ ผักกลมก่อนะครับ หรือ ใบมังลักนะครับ ตระกูลด้วยกันนะครับผม นี่ครับ สวยงามครับ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูนะครับ ชอบก็ขอฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับชายเรื่อยเปื่อยนะครับ เพื่อจะ ทำคลิปดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ดูแหมนะครับผมในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากกันไว้เพียงแค่วันนี้ก่อนนะครับผม เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม